ช่วง Health Center สนับสนุนโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของคลินิกช่อง 5 ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยนั้นเชื่อว่าใครๆก็กลัวทั้งนั้นแหละนะคะ โดยเฉพาะโรคมะเร็งค่ะ การรักษาส่วนใหญ่ต้องอาศัยการผ่าตัดทั้งนั้นเลย ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะวันนี้เรามีเทคโนโลยีการรักษาใหม่ๆ ที่ช่วยให้ผู้ป่วยไม่ต้องผ่าตัดด้วย ว่าแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยค่ะ
ทุกวันนี้เวลาที่ผู้ป่วยทราบว่าตนเองเป็นมะเร็งและเกิดความกลัวการผ่าตัด จริงๆนะครับเรายังมีอีกหนึ่งหน่วยงานก็คือรังสีร่วมรักษา ซึ่งช่วยลดความเจ็บปวด ลดระยะการพักฟื้นในโรงพยาบาล วันนี้นะครับเราจะมาคุยกับอาจารย์สุเมธท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านรังสีร่วมรักษา อาจารย์สุเมธครับ รังสีร่วมรักษา คืออะไรนะครับ
ครับรังสีร่วมรักษาก็คือการกระทำโดยการตรวจหาเริ่มตั้งแต่การตรวจหาโดยที่มีการนำภาพมาประกอบนะฮะเพื่อให้การตรวจนั้นแม่นยำยิ่งขึ้น เช่นตรวจอัลตราซาวด์ตรวจเอ็กซเรย์หรือตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์คลื่นแม่เหล็กนะฮะคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นบทบาทเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่การวินิจฉัย
ครับ
และการรักษาหรือการประคับประคองนะฮะในรายที่ผู้ป่วยมีอาการมากไม่เหมาะแก่การผ่าตัดนะหรือไม่สามารถทนต่อการดมยาสลบได้ เราก็มาใช้วิธีนี้ในการบำบัดรักษาแทนนะครับ
เราเลือกในคนไข้รายไหนเป็นพิเศษไหมครับอาจารย์
คือในรายตั้งแต่เตรียมตัวก่อนผ่าตัด อย่างเช่น ผู้ป่วยที่ตัวเหลืองมากๆ ยังไม่เหมาะแก่การดมยาสลบหรือการผ่าตัดในระยะนั้น ก็อาจจะมาให้ทางหน่วยงานเราช่วยระบายน้ำดีออกก่อน พอผู้ป่วยอยู่ในสภาพดีขึ้น ก็สามารถดมยาและผ่าตัดได้นะครับ แล้วก็ในรายที่ผู้ป่วยหนัก ซึ่งเห็นว่าผ่าตัดก็ไม่มีประโยชน์แล้ว หรือไม่คุ้มต่อการเสี่ยงต่อการผ่าตัด ก็มาใช้วิธีร่วมรักษานี้
ปัจจุบันเราใช้ในโรคไหนบ้างนะครับอาจารย์
เราใช้การรักษาที่ทำกันมากๆ ก็คือมะเร็งตับ เราใส่ท่อเข้าไปเพื่อให้สารบางอย่างเข้าไป หรือให้ยาบางอย่างเข้าไป เพื่อทำให้ก้อนมะเร็งตับนั้นยุบลงนะที่เราทำมาก แล้วในรายที่ประคับประคองก็คือในรายที่เป็นท่อน้ำดีอุดตันทำให้ผู้ป่วยเนี่ยทนทุกข์ทรมานจากตัวเหลืองตาเหลืองแล้วก็คันตามตัวนะฮะทานอาหารไม่ได้ พอมาระบายน้ำดี โดยใช้เวลาเพียงสั้นๆก็สามารถ ก็ทานอาหารได้และมี สุขความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะสุขภาพดีขึ้น
เจ็บไหมครับอาจารย์วิธีที่ทำ
คือขั้นตอน รังสีร่วมรักษาเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่สะดวกรวดเร็วอย่างที่ผมบอกไว้ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการเจ็บไม่มีการดมยาสลบนะครับเพียงแต่การฉีดยาชาเฉพาะที่
หลังจากที่ทำนี่ผู้ป่วยต้องพักฟื้นนานไหมครับ
โดยทั่วไปส่วนใหญ่ ถ้าในรายที่ ให้ยาจำนวนมากหรือให้รักษา มะเร็งตับเราก็มักจะอยู่ ประมาณ 1-2 วัน 3 วันนะครับส่วนในรายที่ระบายท่อน้ำดีเราก็อาจจะให้พักฟื้นสักวันหนึ่งแล้วก็กลับไปดูแลต่อที่บ้านหรือให้สถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลข้างใกล้บ้านดูแลต่อ
อาจารย์ครับ ผู้ป่วยที่เลือกมาทำนี่ เป็นระยะไหนครับที่ควรทำ
ครับในระยะที่ว่าการรักษานี่ยังไม่สามารถดำเนินการได้เช่นการผ่าตัด การฉายแสงหรือการให้ยาเคมีบำบัด ระยะนั้นผู้ป่วยจะมีการทนทุกข์ทรมาน
ครับ
ก่อนการรักษา นะครับแล้วก็จะมาทำเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ย มีสุขภาพหรือสภาพร่างกายที่ ดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อพร้อมที่จะให้การรักษาดำเนินต่อไปได้ อย่างเช่นนะครับ มะเร็งปากมดลูกซึ่ง อุดตันท่อไตทำให้ไตบวมทั้งสองข้างบวมอย่างมากผู้ป่วยนอนราบไม่ได้มีอาการเหนื่อยหอบ ไม่สามารถไปรับการฉายแสงได้แต่เมื่อมาผ่านแผนกของรังสีร่วมรักษามีการระบายปัสสาวะออกภายใน1อาทิตย์ผู้ป่วยก็สามารถไปฉายแสงแล้วก็สามารถรักษาได้อย่างครบบริบูรณ์ในการฉายแสงนั้นๆนะครับนี่เป็นตัวอย่างหนึ่ง ส่วนในผู้ป่วยระยะท้ายๆซึ่งมีการทนทุกข์ทรมาน จาก น้ำท่วมหัวใจน้ำในช่องปอด
ครับ
หรือน้ำในช่องท้องต่างๆเหล่านี้รังสีร่วมรักษาก็มีบทบาทเพราะว่าคนไข้ระยะสุดท้ายเนี่ยระยะท้ายๆก็คงไม่ได้ไปผ่าตัด หรือไปให้ยาเคมีบำบัดเพราะเกินระยะที่จะให้แล้วแล้วก็ไม่สามารถให้ต่อเนื่องได้แต่เพื่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยในระยะท้ายเราก็สามารถทำให้เขาหายจากการทนทุกข์ทรมานนะครับ
ครับ เมื่อผู้ป่วยมะเร็งได้ยินอย่างนี้ ก็คงรู้สึกคลายความกังวลเรื่องของการรักษาลงไป และนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษาที่เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยมะเร็งได้นะครับ
ว้าว พูดได้คำเดียวละค่ะว่ายอดเยี่ยมไปเลยนะคะ เพราะว่าไหนจะไม่ต้องเจ็บตัวจากการผ่าตัด แล้วก็ยังไม่ต้องเสียเวลานอนโรงพยาบาลนานๆอีกด้วย เรียกว่าไม่เสียงานแล้วก็ไม่เจ็บตัวนะคะส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคมะเร็ง แล้วก็อย่ารอช้าค่ะ ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วโทรไปที่สายด่วนมะเร็ง 1668 ได้ รับรองงานนี้ฟรีแล้วก็ยังได้ข้อมูลดีๆด้วยนะคะ
ความปรารถนาดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข